เคยสงสัยกันไหมว่าแมวจะจำเจ้าของได้นานแค่ไหนหากเราหายไปนานๆ คุณรู้กันอยู่แล้วว่าสุนัขนั้นขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ เช่นเรื่องของฮาจิโกะสุนัขผู้ซื่อสัตย์แห่งชิบูย่าเป็นต้น แต่เรากลับไม่เคยเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับแมวที่รอเจ้าของกลับมาบ้างเลย ในคลิปนี้เรามาดูกันว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไร ข้อมูลแรกที่น่าสนใจคือมีนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นคว้าคำถามเกี่ยวกับความจำของแมวแล้ว พวกเขาสรุปไว้ว่า ความจำของแมวนั้นไม่ได้แย่นัก สัตว์เลี้ยงจะเก็บความทรงจำเกี่ยวกับเสียง กลิ่น และแม้กระทั่งลักษณะท่าทางกายภาพของเจ้าของ ยิ่งไปกว่านั้น ความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เชื่อมโยงสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของ จะถูกเก็บไว้ในความทรงจำของสัตว์เป็นเวลานาน ตามที่นักวิจัยระบุว่าความทรงจำเกี่ยวกับบุคคลนั้นสามารถคงอยู่ในจิตใจของแมวไปตลอดชีวิต นอกจากนี้สัตว์ยังสามารถแสดงอารมณ์ต่างๆ เช่น ความสุข ความยินดีเมื่อได้พบกันหลังจากพลัดพรากจากกันไปนาน ยิ่งเจาะลึกคำถามนี้มากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้ว่าแมวมีความทรงจำ และพวกเขานั้นก็สามารถจำเจ้าของได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม พวกเขาจะจำสิ่งดีๆที่เกี่ยวกับเจ้าของได้แต่แมวก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจ หากมีคนปฏิบัติไม่ดีกับพวกเขา ดังนั้นหากแมวได้อยู่ในที่ใหม่ที่ดีกว่าอยู่กับคุณ เขาอาจจะซ่อนตัวเมื่อคุณพยายามรับกลับมาก็ได้ ข้อสอง นักวิทยาศาสตร์ตอบคำถามว่าแมวคิดถึงเจ้าของหรือไม่ คำตอบคือ ถ้าแมวชอบคุณ เขาจะออกตามหาคุณในที่ที่คุณเคยอยู่ประมาณหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจว่าแมวทำเช่นนี้เพราะเขาคิดถึงคุณ หรือเพราะอารมณ์เสียเนื่องจากกิจวัตรที่ไม่เหมือนเดิม คำถามที่สามคือ น้องแมวจะเสียใจไหมหากถูกทิ้ง และพวกเขาจะกลับมารักเราได้อีกไหม คำตอบนั้นค่อนข้างช่วยให้เราสบายใจได้ หากแมวมีช่วงเวลาดีๆกับคุณ และคุณกลับมาดูแลพวกเขาด้วยความรัก นั่นจะช่วยให้น้องแมวอภัยให้เร็วขึ้น และพร้อมที่จะสานสัมพันธ์กันใหม่ ว่ากันว่าสุนัขใช้เวลานานมากในการทำความคุ้นเคยกับเจ้าของคนใหม่ แต่อย่างที่คุณเห็น แมวเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการฟื้นตัวทางจิตใจได้ดี หากคุณไม่ได้เจอกับแมวสักพักแล้ว แล้วกลับมาเยี่ยมพวกเขา น้องแมวอาจจะจำคุณได้และเข้ามากอดคุณ แต่หากแมวมีช่วงเวลาแย่ๆกับเจ้าของคนก่อน น้องแมวอาจจะเริ่มไม่เชื่อใจคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมวที่โตแล้ว ก่อนจากกันไปมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าหากคุณเปรียบเทียบความฉลาดของแมวกับความฉลาดของมนุษย์ ไอ คิว ของแมวจะเท่ากับเด็กอายุประมาณสามขวบ นอกจากนี้การศึกษาบางชิ้นยังแสดงให้เห็นว่าอายุไม่ส่งผลต่อความจำของแมวมากเท่ากับอายุของสุนัขหรือมนุษย์ นี่ไม่ได้หมายความว่าแมวไม่มีการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการจดจำตามอายุ แต่ผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าความจำของคนเราเสื่อมลงตามอายุได้มากกว่าแมวมาก หวังว่าคลิปนี้จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคุณ หากชอบคลิปของเราฝากกดไลค์และติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
チャンネル登録お願いします。